The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กวันนี้ ถึงเวลาเช็คชื่อนักศึกษาชายสายกิน
แน่นอนครับคิดว่าชนะครับวันนี้มาเพื่อชนะเท่านั้น
ไม่มีความกลัวเลยครับผม อยากจะบอกว่าถ้าไม่ไหวประตูอยู่นู่นครับ กลับบ้านได้ครับ
พวกคุณไม่ต้องพยายามนะครับ ยังไงผมก็ชนะอยู่แล้ว
กับเมนูข้าวซอยไก่ที่หยุดกินกันแทบไม่ได้
คุณผู้ชมนะครับสามารถกด subscribe กด like กดแชร์นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางต่างๆและคลิปทุกคลิปของเราด้านล่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กนะครับ ที่ผ่านมาลูกพี่เรามีนักกล้ามมา
ฮะ อ๋อ
วินมอเตอร์ไซค์มา นักศึกษาสาววัยแสบมา
บอกแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไร เพศอะไรอายุเท่าไหร่ หรือว่าคุณเป็นหัวหน้าแก๊งกินโกงกินเก่งยังไง
ฮะ
สมัครกันเข้ามาตอนนี้คนสมัครกันล้นหลามมาก
ใช่แล้วฮะง่ายๆเลยดูรายละเอียดทั้งหมดนะรวมถึงกิจกรรมด้วยที่
เยอะมากๆ
Facebook Fanpage ของ The Eater ง่ายๆเท่านี้เองลูกพี่นะอ้าววันนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมเนี่ยมากินข้าวซอยกันที่ชายเมียง
เชียงใหม่ฮะอะไรเชียงใหม่อะไรจะเสาวรีเดินทางครึ่งชั่วโมงถึงแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่ข้าวซอยบอกแล้วไม่จำเป็นแล้ว
เขามีชื่อเสียงนะที่เชียงใหม่เนี่ยข้าวซอยอะลูกพี่
จริงป่ะสองบอกร้านไปก่อนว่าชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่
สองเข้าใจผิดแล้วเขามีสาขาที่กรุงเทพตั้งแต่ปี
ฮะ
2540 แล้ว
โอ้โหมีมาตั้งนานโอ้โหแล้วผมก็ไม่รู้แล้วนอกจากที่สาขาที่ลูกพี่ว่านี่มีสาขาไหนอีกฮะ
มีมานานแล้วนานแล้ว จากที่พี่ศึกษามานะมีหลายสาขามันมาถามอะไรพี่ไปถามเจ้าของร้าน
ก็นึกว่าจะรู้เห็นไปกินมาทั่วประเทศ
ไม่ได้รู้ก็รู้ว่ามีสาขาเยอะแหละไปถามเขา
งั้นชวนคุณผู้ชมไปดูในยุทธภูมินี้เป็นภาษาเหนือหน่อย
ได้ไปกันเตอะ ไปฮะ
ยุทธภูมิของเราในวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าใครที่เป็นสาวกอาหารเหนือเนี่ยต้องรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนกับร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่ที่มีประวัติความเป็นมาของร้านยาวนานมากเริ่มต้นตำนานความเก่ามาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนู่นเลยทีเดียวประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจนปัจจุบันเนี่ยมีสาขาอยู่เป็น10สาขาเลยแต่ว่าเรื่องรายละเอียดต่างๆตอนนี้พิธีกรของเรารอสัมภาษณ์เจ้าของร้านอยู่แล้วล่ะครับไปฟังกันเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับแม่ล่าแล้วอันดับแรกเลยผมเนี่ยเถียงกับพี่พีทมาแม่ล่าเรื่องสาขานี่เถียงกันผมแทบตายแทบจะไม่นับพี่นับน้องกันแล้ว
อีใส่หัวเลยนะเขาถามผมไหมล่ะข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่เนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาเขาถามผมแล้วผมจะตอบได้ไงผมไม่ใช่เจ้าของ
ต้องมาถามแม่ตัวจริง
ก็ถามแม่เลย
มีกี่สาขาครับแม่
คือ ที่เชียงใหม่มี3ค่ะแล้วก็ที่กรุงเทพมี8
ครับ
ยกนิ้วมา8
นะครับผม
8
กรุงเทพมี8
เจ เฮ้ย
ครบไหมเนี่ยเอาขาด2
บวกอีก3 ก็เป็น 11
ครับผม 11
บวกให้เพิ่มให้หน่อย
11
แม่เขาจะสนุกกับเรา
ครับผมทั้งหมด11 สาขาทั่วประเทศไทย
ครับผม
ค่ะ
นะครับเรียกว่าเป็นเริ่ม ที่สาขาแรกคืออยู่ที่เชียงใหม่เลยใช่ไหมครับแม่
อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะถนน
นะครับ
นั่น original เลยใช่ไหมสองสงสัยไหม
เจริญราษฎร์ค่ะ
ว่า
ข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่
อืม
แม่ลำดวนคือใคร
อ่ะสงสัยดิ
ถามนิดนึงครับ
อ๋อ แม่ลำดวนมหาดีลกเนี่ยก็เป็น
ครับ
ต้นตำรับเป็นเจ้าของซึ่งมีฐานะเป็นแม่ของแม่
อ๋อ
อ๋อ
ก็
เป็นคุณ
เป็นแม่ของแม่ล่าอีกทีนึงเขาเรียกว่าคุณยาย
คือคุณยายค่ะก็คือคุณยายลำดวนนะคะคุณยายลำดวนมหาดีลก
เอ๊ ครับผมแต่ผมเนี่ยอยากรู้เรื่องของความแตกต่างของข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่นั้นมีความแตกต่างกับที่อื่นยังไงครับแม่
ค่ะคือก่อนอื่นเลยเนี่ยเท่าที่แม่ฟังคุณยายลำดวนเล่าให้ฟัง
ครับครับ
คือคุณยายเนี่ยเขาเป็นคนใส่ใจในเรื่องของการทำอาหารทุกรายละเอียด
ครับ
จึงค่อนข้างจะละเอียดมากกะทิก็ใช้หัวกะทิแท้ๆน้ำพริกสมัยก่อนเราก็ปรุงเองเส้นบะหมี่เราก็
อืม
ทำขึ้นมาเองเราจะมีโรงเส้นหมี่อยู่ที่บ้าน
คือทำเองเลยแม่ โอ้ทุกอย่าง
นะ จริงๆตอนแรกสุดเนี่ยคุณยายลำดวนเนี่ยก็ขายก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ยแหละ
ฮะ อ๋อเมื่อก่อนเขาคือต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นข้าวซอยเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ใช่ใช่ใช่ขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
ก่อน ครับ
คนจีนห่อที่อยู่ข้างๆบ้านเนี่ย
ฮะ
เขาก็มาสอนวิธีการทำเส้นบะหมี่ทีนี้ด้วยความที่ว่าคุณยายเนี่ยแกเป็นคนช่างดัดแปลงช่างคิด
อืม
ประดิษฐ์ประดอยช่างผสมผสานอะไรต่างๆบะหมี่มันจืด
ครับผม
ฮะ
คุณยายก็เลยเอาน้ำพริก มาใส่เข้าไป
อืม
ซึ่งมันก็ยังเป็นเหมือนบะหมี่น้ำใสแต่ว่าใส่พริกเข้าไป
ครับ
อ่
อืม
ก็ยังรู้สึกไม่เต็มที่
า
อืมอืม
ครับ
คุณยายก็เลยเอากะทิลองมาลองดู
อ๋อเหรอ
สุดท้ายมาพอลองไปลองมาแล้วมันอร่อย
ฮะ
มันอร่อยแล้วมันเหมาะสำหรับบรรยากาศของทางเหนือทางเหนือนี่มันหนาวใช่ไหมฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นการทานกะทิเนี่ยมันเหมือนเราเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายทำให้มันอบอุ่นได้นะคะมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าข้าวซอย
ผม
ลองชิมไหมสอง
ได้เลยนะครับ
Singnature ของเราเลยก็ต้องข้าวซอยไก่
ครับ อันนี้เลยใช่ไหมฮะ
นะคะค่ะ
อันนี้ไก่หรือกระบองครับผม
<laughs> ใหญ่มากระหว่างที่พี่พีทกินอยู่นี่คุณผู้ชมแม่ล่าผมสงสัยเรื่องของเครื่องเคียงของที่เราใส่ในข้าวซอยเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ค่ะ มันก็จะมีผักกาดดองนะคะ
อ๋อลืม
หอมแล้วก็มะนาวซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัดความเลี่ยน
อ๋อ
เพราะว่ากะทิเนี่ยใช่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 
แบบอย่างนี้เหรอแม่ใส่ไปอย่างนี้เลยเหรอ
เอา
ค่ะแล้วก็บีบมะนาวเข้าไป
เดี๋ยว เรานี่ก็ธรรมดาไม่ได้เลย
บีบมะนาวด้วยนะแม่นะใช่ใช่มัน
บีบมะนาวด้วยค่ะ
นั่นน่ะ
ต้อง บีบหมดแล้วแม่
มันหั่นหมดเลยมันช่วยตัดความเลี่ยน
อือหือ ฮะ
ทำให้กินแล้วมันกลมกล่อม
พอมันเข้ากันเนาะ
มันเข้ากัน
อ๋อนี่นะเราก็กินแบบไม่ได้รู้เรื่องประเพณีเขาเลยนะ
ไป <laughs> ครับผม
มาถึงก็กินกินแล้วทำไมกะทิเข้มข้นจัง
เออแล้วเรื่องของเครื่องปรุงล่ะครับแม่ล่าครับอย่างเช่นพริกน้ำปลา น้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถปรุงเพิ่มได้ไหมครับสำหรับข้าวซอย
ได้ค่ะได้ถ้าชอบทานเผ็ดเราก็จะมีน้ำพริกผัด น้ำมัน
อ๋อ
ซึ่งจะทำให้รสชาติ
นี่
เข้มข้นขึ้นนะ
ไม่ใช่พริกป่นธรรมดา
อันนี้ไม่ใช่พริกป่นธรรมดาค่ะ
นี่ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะใช่ใช่
ผมก็เป็นคนชอบกินเผ็ดมา
โอ้โห
ลองมันเผ็ดมากไหมแม่
มากอยู่
เอาแล้วเราขึ้นคืน
<laughs>
แล้วสุดท้ายแสบท้องไม่บอกใครเลยนะแม่ลาช่วยผมด้วยนะลองดูครับ
จัดไปลูกพี่ โอ้โหเป็นไง
หอม
อืม
แล้วก็ตัวหอมแดง
ครับ
กับผักกาดดองมะนาวคือมันเปลี่ยนรสชาติไปเลย
ครับ โอ้ตัดกันดีเลยใช่ไหมพี่
มันทำให้เลี่ยนน้อยลงไม่ดีมากแม่
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยมาก
มาระหว่างนี้นี่คือข้าวซอยไก่
ฮะ
original ไหมล่ะทางฝั่งหน้าผมนี่คืออะไรเมนูนี้ฮะ
ค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
อ่ะ
มันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆอันนี้ค่ะ
อื้อหือ
พูดจริง วันนี้บอกเลย ทนไม่ได้แน่ ตอนผู้เข้าแข่งขันแข่งเนี่ยทนไม่ได้แน่ไม่ฟังกูเลย
กำลังอร่อยกำลังอร่อยไงอร่อยมากพี่พีท
เป็นไง เป็นไง
เป็นไง
เนี่ยเจอของชอบเห็นไหมชอบแล้วมันตั้งโต๊ะไม่ได้เชื่อผม
สุดยอดสุดจริงพี่พีทคุณผู้ชม
ใช่ ไก่หรือกระบองยาวเนี่ยผมใหญ่จริง ใหญ่จริงๆ โอ้โห ถามอันนี้ได้ไหมแม่
ค่ะ
ส่วนอีกเมนูคืออะไรครับแม่
อันนี้เรียกว่าออเดิร์ฟค่ะ
ออเดิร์ฟเมือง
ออเดิร์ฟเมือง เอามาเป็นน้ำย่อยก่อนที่เราจะเอาเมนูหลักมาเสิร์ฟ
อ้าว ลองกินผิดสองใจเย็นเบาเบา
ฮะ
มันต้องกินออเดิร์ฟเมืองก่อน
อ้าวเหรอ
นี่มันน้ำย่อยน้ำย่อย
จะไปซะเยอะเลย
นี่อันนี้จริงจังมากเลย
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวลองชิมนะฮะไปฮะ
อันนี้จิ้มกับน้ำพริกหนุ่มอร่อยมาก
ครับแม่เดี๋ยวชิ้นหน้าครับแม่ ประเพณีไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอ้ย
เอกลักษณ์ของหมูยอกับไส้อั่วที่นี่มันคืออะไร
หมูยอที่นี่มันเป็นเนื้อหมูที่ค่อนข้างละเอียดตัวเครื่องมันจะนัวเข้าไปในเนื้อของหมูยอ
ครับ
หมูยอนุ่มมาก
ฮะ
แล้วหอมมากหอมเครื่องของเขาอะข้างในอะ
มันไม่ได้ผสมแป้ง
หอมนะหอมนะดีนะ
ดีมากเลยคุณผู้ชมโหพี่พีท วัตถุดิบเขาอาหารเขาคุณภาพมาก
ดี
นะสำหรับร้านนี้
เอาอย่างนี้ไหม
ยังไงดีพี่
เดี๋ยวผู้เข้าแข่งขันจะรอ
จ้า
อยากให้แม่ล่าเลือกเมนูหน่อยไหมสอง
จัดมาพี่พีท
แม่วันนี้จะมีผู้เข้าแข่งขันมาแข่ง แม่ช่วยเลือกเมนูแข่งขันหน่อยครับว่าวันนี้แม่อยากจะจัดอะไรให้เป็นเมนูแข่งขันวันนี้ครับแม่
ข้าวซอยไก่ก็แล้วกัน
อันนี้
ผมกินเองครับผมกินเอง
<laughs> เสนอตัวเชียว
คุณเล่นคุณเล่น
นะเรียกว่าเป็นอาหาร original แล้วต้นตำรับจริงๆ
อันนี้ ใช่ฮะแต่บอกนะฮะวันนี้ไม่ได้แข่งกันรวดเดียวนะวันนี้มีโจทย์เซอร์ไพรส์กันด้วยนะครับ
เหมือนเดิมเลยสนุกสนานแน่ๆ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นะครับ แม่ล่าครับที่นี่เนี่ยเคยมีการแข่งขันกินข้าวซอยหรือยัง
น่าจะเป็นรายการแรก
อันโอ้
ของ
สุดยอดเลย
ยอด
ได้โอกาสแล้วแม่คิดว่าเด็กผู้ชายหนุ่มน้อยวัยทีนมหาวิทยาลัยเนี่ยน่าจะกินได้คนละกี่ชาม
น่าจะอยู่ที่20นะ
โอ้โห
แป๊บนึงกลับบ้าน
เขินนะ ผมเนี่ยไม่ต้องผมเนี่ยเอาหน้ามุดลงดินแล้วลูกพี่เขินนะ
ไป เขินดิตะกี้ถือชามเมื่อกี้คิดอยู่จะกินน่องไก่กระบองให้หมด
อ่ะจะถึง20ชามหรือไม่หรือว่ามากกว่านั้นเดี๋ยวรอติดตามชมกันฮะ
ได้เมนูการแข่งขันสำหรับยุทธภูมิข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่กันมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ โดยเมนูที่คุณแม่ล่าเลือกมาให้นั่นก็คือข้าวซอยไก่นั่นเองแหมแล้วน่องไก่ร้านนี้ของเขาเนี่ยใหญ่ซะด้วย แต่ว่าผู้เข้าแข่งขันของเราจะกินกันได้เยอะสักแค่ไหน เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกัน
ข้าวซอยอะครับ มีพอให้ผมทานไหมครับ ผมบอกว่าพวกคุณไม่ต้องพยายามนะครับ ยังไงผมก็ชนะอยู่แล้ว
ถ้าไม่ไหวประตูอยู่นู่นครับกลับบ้านได้ครับ